คนในครอบครัวของพี่โบนะคะ จะต้องพิสูจน์ตดในโหลแก้วนี้นะคะ ว่าผ่านหรือเปล่า เพราะว่าเราจะวางจำหน่าย อีกไม่ช้านี้โอ๊ะขอขอบรรจุ ขอบรรจุผลิตภัณฑ์แป๊บนึงนะ <coughs> ตัว
แม้มีคนสวยเข้ามากี่คน ฉันไม่เคยสน
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่นะคะทุกคนวันนี้นะคะพี่โบนะโอ๊ยพี่โบแอบมาเปิดคลิปคนเดียวนะคะเพราะว่าพี่โบเนี่ย <coughs> ไม่ไหวแล้ว นี่ค่ะอันนี้นะคะวันนี้พี่โบจะมาแกล้งทุกคนนะคะโดยการโอ๊ะ ปวดตด พี่โบนะคะจะแกล้งทุกคนนะคะโดยการอัดอัดตดไปในโหลแก้วนี้นะแล้วไปแกล้งทุกคนว่านี่คือผลิตภัณฑ์ใหม่ของพี่โบเองคนในครอบครัวของพี่โบนะคะจะต้องพิสูจน์ตดในโหลแก้วนี้นะคะว่าผ่านหรือเปล่าเพราะว่าเราจะวางจำหน่ายอีกไม่ช้านี้โอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะขอขอบรรจุขอบรรจุผลิตภัณฑ์แป๊บนึงนะ นี่ค่ะทุกคนใครที่ได้ดมตดของพี่โบนะคะ <laughs> จะต้องฟินอย่างแน่นอนนะคะใครที่ได้รับผลิตภัณฑ์นี้นะคะดูกันว่าทุกคนในบ้านนะคะจะชื่นชอบกลิ่นตดของพี่โบหรือเปล่านะคะไปรอติดตามในคลิปนี้ได้เลยค่ะตดโหลแก้ว ตัว
สองสามสี่ ว่าไง
ตัวดูอะไรเนี่ย
ไหน
ตอนนี้ขายน้ำพริกก็ขายไม่ค่อยดีแล้ว
ฮะทำไมอ่ะ ก็ตัวไม่ไลท์เดี๋ยวนี้มันก็ขายไม่ค่อยอืดอ่ะสิ
ไม่ใช่ตอนนี้ที่เขาไม่ไลฟ์อ่ะตัวรู้อะไรเปล่า
ไม่รู้
นี่ตัวหันมานี่ก่อนมาคุยกับเขาก่อนเขาจะมาปรึกษาตัวอยู่พอดี
เรื่อง
ตอนนี้เขาคิดผลิตภัณฑ์ได้ใหม่แล้วเขาคิดว่ามันแบบตีตลาด
เออใช่ใช่ดีเพราะว่าขายของมันก็ต้องเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ไปเรื่อยอยู่แล้ว
ช่วงเนี้ย
อืม
มาแรงเขาว่าอันเนี้ยคือแบบ
น้ำปลาร้าไงตอนนี้กำลังดัง
ไม่เอาอันนั้น
กระแส
ไม่เอาเราไม่เกาะกระแสเพราะเราต้องล้ำไปข้างหน้านี่ผลิตภัณฑ์ใหม่ของเขา
อ๋อเหรอ ขายขวด
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
ตัวไม่เห็นเหรอมันอยู่ข้างในนี้มันเป็นสสาร คือมันหอมระเหยมันคือมันแบบเคยเคยดูนี่ไหมจินนี่จ๋าโอ้โหเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อืม
แค่ยังไม่ได้เปิด
จะทำจะทำอะไรทำน้ำหอมขายขวดใหญ่ขนาดเนี้ย
มันไม่ใช่น้ำหอมเคยดูจินนี่จ๋าปะ
ไม่เคยเฮียอะไรจินนี่จ๋า
ที่เขาลูบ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 
นั่นตะเกียงแก้ว
เออนั่นแหละ
เออ
คล้ายๆกัน
อาลาดินยักษ์จินนี่ออกมาตรงนี้
อืม ประมาณนั้นแต่ไม่ใช่เปิดปุ๊บลูบก่อนเราต้องมีคาถา
อ่า อ่า
มันเป็นคุณค่าทางจิตใจ
อะไรเนี่ยใครเขาจะไปใช้วิธีใช้ยากเหลือเกิน
เอ้าซื้อง่ายๆใครก็ซื้อได้ไปซื้อที่ไหนก็ซื้อได้
อ่ะ แล้วข้างในมันคืออะไรนะเอาสาระก่อน
เราลูบก่อน
อ่า อ่า
เนี่ยเอาตัวทำตาม
อ่า
ทำตาม ลูบลูบแล้วคิดสิ่งใดก็คือแบบขอให้ได้คือมันแบบมูอ่ะคือมันสายนี้มันต้องมูแล้ว
รูปรูป มู อ่ะไอ้เหี้ยมาขายสายมูซะแล้ว
เอ้าเขาดังกันเป็นพันๆล้านรวยเป็นพันๆล้านตัวไม่อยากรวยอ่ะ
อ๋อ อยากที่อยากที่
เราต้องจับมือกัน
อ๋อได้ได้ได้
ตัวรูป
คืออะไร อืม
รูปวนสามรอบ
อ่าวนซ้ายวนขวา
อยากได้อะไร
หญิงวนซ้ายชายวนขวา
ก็เดี๋ยวเราค่อยใส่เทคนิคไปแต่อันนี้จริงๆอ่ะวนทางไหนก็ได้
ท่อง อ๋อ รอ
แล้วตัวนึกในใจว่าตัวอยากจะได้อะไรสมความปรารถนาลงไปเลยตัวนึกเลยพูดออกมา
รอ อ๋อ ไอจุกเอ้ยอยู่กับพ่อเถอะลูกไอจุกเอ้ยอยู่กับแม่เถอะลูกเนี่ยเหรอ
อะไรก็ได้คือเราจะคิดอะไรก็ได้มันจะได้ดังนั้นเลย
รอ รอ
ใช่
ขอให้รวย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  แล้วยังไงต่อ
หลับตา
แล้ว
แล้วเอามุกจมูกเนี่ยสูดไอที่มันจะระเหยออกมาเนี่ยเข้าไปเต็มเต็มปอดแล้วคุณจะสมความปรารถนา ว่าตัวต้องดูดออกไปให้หมด เดี๋ยวเดี๋ยวดม เอา เนี่ยเนี่ย ตัว เป็นอะไรจะอ้วกตามอยู่แล้วเนี่ยเดี๋ยว ตัว
เอ้ยของแรงจริง
คืนนั้นเธอตด ย้อนลงที่หน้าต่าง
อ่ะ เป็นยังไง ธุรกิจใหม่ของเราอัดตดใส่โหลแก้วขาย
ใคร
มูไง
มึงเรียกอะไรธุรกิจของเรา มึงทำอะไรของมึงเนี่ย
รวยเชื่อเขา
ทำอะไร
ไม่ต้องลงทุน
ตดใส่แก้วตดใส่โหล
ลงทุนแค่โหลใช่ลงทุนแค่โหลแล้วเราก็ตดตดทุกวันตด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 ได้ได้เลย
โหทุกวันมึงไม่แดกถั่วตายเลยเอาเอาตดอะฮะ
สเติงสตออะไรได้หมดวันไหนเราเปลี่ยนกลิ่นได้หมด
อัดใส่ อัดใส่โหล
ได้
แล้วขาย
เอ้า
ทำทำไมวะ
มาแกล้งคนอื่น
โอ้ยจะอ้วกมึงกินแดกเหี้ยทั้งไปเนี่ยวันหลังมึงแดกดอกลาเวนเดอร์มึงนะไอสัตว์
ตัว
มีขวดอื่นไหมมีขวดอื่นไหม
เอาขวดเดิมนี่แหละเดี๋ยวนะ
โอเค
ตัว ตัว นี่พยายามถ่ายไม่ให้เห็นตูด ตัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีเนื้อปะเนี่ย
อาจจะมีสะเก็ดข่าว
โชว์ดิ
อาจจะมีคู่แข่งสะเก็ดข่าว
Okay. Yeah.
ว่ามันคือสะเก็ดขี้
โอ้โห
อัดขวด
เขาว่าของตัวเหม็นมากของเขาเนี่ย ทุเรศอะทำไมนับวันนับวันเรายิ่งทุเรศโอ้โหตายแล้วมึงใส่กางเกงก่อนได้ไหม
และนี่คือผลิตภัณฑ์ใหม่ของครอบครัวอาณาจักรออสเรียวแมนนั่นก็คือตดอัดแก้ว รับรองว่าทุกคนที่ได้ไปไม่ขี้ก็ตดตามแหละครับเพราะมันคือขี้กูนี่แหละอัดขวด ไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงสนุกกว่ากูอีกนะ
ฮะ ไม่ไหวแล้วกูต้องเอาคืนใครและคนในบ้านนี้ไป เฮ้ยพี่เมื่อกี้ใครเรียกผมวะ
ไม่รู้ได้ยินเสียงเด็กๆมันเรียก
น่าจะเป็นลูกค้าที่จะมาซื้อผลิตภัณฑ์ใหม่ของผมแน่นอนเฮ้ยพี่ไหนๆก็ไหนๆแล้วช่วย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 วิเคราะห์ผมหน่อยดิ
ว่า
โอ้ยนี่ตัวใหม่
อะไร
ของครอบครัวอาณาจักรออสเรา
เฮ้ย โหลโคตรสวยเลย
เออนี่ช่วงนี้น้ำพงน้ำพริกขายขายยากเคียวเคียวขายยากเราต้องทำผลิตภัณฑ์ใหม่ออกมาเรื่อยๆเคสของเคที่ขายร่วมหุ้นเปล่าร่วมหุ้นเปล่า
อะไรอ่ะ โอ้โห คุณค่าเคซี่คา โอ้
เดี๋ยวผมผมเปิดรับหุ้นด้วยอ่ะ
เออ
ไหนๆก็ไหนๆพี่ช่วยพิสูจน์หน่อยว่าผ่านไหมเราจะทำขายได้ไหมอะไรแบบนี้ เออ
ใช้งานไง
เปิดปุ๊บก็รู้ได้เลยเราสูดดูอะไรเงี้ยแบบผมมันมันเป็นหัวเชื้อหัวเชื้อไงหัวเชื้อ
น้ำหอมเหรอ
มันจะน้ำหอมไหมมันก็มันแล้วแต่คนจะเรียกอ่ะบางคนก็ว่าหอมบางคนก็ว่าเหม็น แต่อันเนี้ยผมตั้งใจทำกับเมียเลยสองคน
เหรอ
ตั้งใจมากๆเพราะว่าอยากจะให้สินค้าดีๆออกสู่สาธารณชนให้
หมุนไม่ออก
เอฟ ซี ได้ดื่มได้กิน
หมุนไม่ออก
ดึงได้เลยปุ๊กเลยปุ๊กเลยปุ๊กเลยเออดมนี่ดมดม ดมดูเป็นไง
ชอบไปได้ โอ้ยใช้ได้ว่ะรถรถนี้ตัวรถนี้รถนี้ผ่าน
เยอะนี่อะไรเนี่ย
รถรถนี้
อยากจะร้องร้องเลยร้องไห้
แสดงว่างานกันตัวนี้ถือว่าโอเคงานงานดีอะไรล่ะตดผมไง
อะไร
ผมจะทำตดอัดขวดขาย
เฮ้ยผ่านว่ะ
เพราะผมบอกเลยตลาดนี้มันแคบตลาดนี้ยังไม่มีคนทำอย่าเรียกว่าแคบเลยตลาดเนี้ยผมเป็นคนแรกๆเลยกว่ากับเมียเนี่ยที่เปิดตลาดใหม่
เขาว่าเราลุ่งว่ะ
บอกเลยว่าคือทำก่อนรวยก่อนอะ
เออ
รถกูไม่เสร็จแล้วอะ
ผมบอกเลยว่าทำก่อนรวยก่อน
พี่ชาเสียงเป็นไรเหมือนเหมือนเหมือนอยู่ที่คออ่ะ
พี่
ว่างไหม
ทำไม
พาไปหาหมอเลย
อ่าไอ้
ปวดหัวโง่
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่น้องมาแล้วพี่น้องมาแล้วตัวตัว
ของในเลย
จอดเลยพี่จอดเลย
ตรงนี้เลยครับท่านประธานหน่องครับ
โอ้โห
คนนี้ต้องบอกเลยว่าความรู้เขาอะรอบตัวถ้าเป็นรอยสักเนี่ยคือขึ้นถึงตาดำ
อ่ะ โอ้โหทำไมความรู้เขาเยอะจังพี่น้องสวัสดีค่ะ
จริงๆ เดี๋ยวหน่อง โหนี่วันก่อนเขาเพิ่งจะรีวิวอ่าเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์แฮมชีสนี่เพิ่งออกจากโรงพยาบาล
โอ้โห
โรคไต
ไปทำหา
เข็มจัด
เข็มจัดไอสัตว์
อืม
เออก้อนหนึ่งแดกไม่หมดนี่ผอมไปเยอะเลยเห็นไหม
สองพันแคลไอ้เหี้ย
นี่ นี่กินเผื่อไปสี่วันอ่ะสองพันแคลอ่ะ
ซูไปเลย
ใช้เวลาร่วมห้าชั่วโมงอ่ะไม่หมด
กินหรืออ้วก
อ้วก
อันนั้นนะอาจจะอาจจะไม่ค่อยดีต่อสุขภาพวันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์ใหม่มาให้พี่ทดลอง
อ่ะกลับบ้าน
รีวิวรีวิวเฮ้ยอย่าเพิ่งไปดิพี่
เฮ้ยอย่าเพิ่งกลับ ช่วงนี้น้ำปลาร้าน้ำปลาเลอเป็นดราม่าเราอย่าไปเราอย่าไปทำตรงนั้นเรามีผลิตภัณฑ์ใหม่นี่นี่ของอาณาจักรออสไซโลสวยงามเห็นไหม เป็นผลิตภัณฑ์ที่กลั่นจากอากาศดึงเข้ามาใส่ขวด
อะไร
เรียกง่ายๆถ้าถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นศัพท์ทางการแพทย์ก็อเชอเชอิสเปอร์ซุก
อีกรอบ
อเชอิสเปอร์ซุก
อีกรอบ
เดี๋ยวไม่เหมือนเดิม
อะไร
นี่กูก็มึง
อะไรเนี่ยเหี้ยอะไรมึงเนี่ย
อันเนี้ยบอกเลยนะพี่ชาติเมื่อกี้พี่ชาติไปลองนะ ยกนิ้วโป้งให้อย่างนี้เลย โอ้โหทำรถเนี่ยเพลินพิมพ์เลยพิมพ์เลยเอาแล้วพี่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 ลองเลยว่ะพี่ลองเลย
เปิดแล้วดมอ่ะพี่
ใช่เปิดมาปุ๊บเลยนะเพราะว่าขอขอ
เพราะนี่นี่มีมีน้ำนี่มีหัวเชื้อมันอยู่นี่
ว่ามันได้ปะ
อ่ะมันไม่ใช่มันไม่ใช่ตัวนี้เขาเรียกสะเก็ด
มีสะเก็ดด้วย
มันออกมาจากมันออกมาจากการกลั่นของผมเอง
กลั่นกรองกันแล้ว
ใช่
เปิดเปิดแล้วก็ดมเหรอ
ถูกถูกถูก
ใช่
นี่เพิ่งมาใช่ปะล่ะ
อืม
จะกลับเมื่อไหร่อ่ะ
เดี๋ยวสักพักจะกลับแล้ว
เออลองเขาหน่อยช่วยช่วยหน่อยเพราะว่าก็มีหลายคนที่
โอ้แน่นอ่ะ
บอกว่าโอเคอยู่
ถ้าโอเคแล้วหนูจะได้ผลิตเร่งผลิตเลยพี่
อืม
อะไรอะพี่มันหอมหรือมันยังไงพี่อธิบายเดี๋ยวพี่
ไปไหนอะ เป็นไรอะแพ้ชีสอีกอะ เนี่ยแพ้ชีสคนแพ้ชีสไม่เลิกเลย
Nope.
น้ำตาไหลอ่ะ
เห็นไหม
คุณทำผมน้ำตาไหลได้
คุณภาพคุณภาพเป็นไงครับครับขวดไหมครับแก้วไหม
เต็มเต็มเลยคุณ
เต็มเต็มเลยนะ
คุณทำผมร้องไห้
ขึ้นตาไหม
ขึ้นตาเลย
ถ้าเป็นถ้าเป็นยาหม่องนี่แสบตา
เออจับตา
ถ้าเป็นยาดมนี่ขึ้นฮีนเลยไหม
อืม
ถ้าถ้าถ้าเป็นวาซาบินี่ถึงถึงก้านสมอง
ใช่
และนี่นี่นี่
อีกที
ตดผม ถึงสวงสวรรค์ เจอกันใหม่ใน คนต่อไปครับเดี๋ยวไม่รู้เมื่อไหร่นะรอแป๊บหนึ่งขอขี้ขอตดขอปวดก่อน อัดขวดไป
คลิปนี้ห้ามดูตอนกินข้าว
น้ำตาไหล
ได้แล้วใช่ไหม
ผมมาแล้วครับเนี่ย
ได้แล้วใช่ไหม
พ่อมาแม่มาเร็ว
ใหม่ๆเลย
นี่ หนทางรวยหนทางรวย
อะไร มีช่องรวยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวรวยเดี๋ยวไม่แบ่งนะนี่กะเลี้ยงยันแก่เท่าเลยนะทั้งคู่เลยเร็วๆเรามีเครื่องผลิตมาตั้งแต่เกิดเครื่องหมักของเราไม่ต้องลงทุนอะไรเลยแม่
ไม่ต้องลงทุนด้วย
เดี๋ยวนี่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 
ไม่มีทางแล้วของไม่ลงทุนไม่มีทางได้กำไร
อ่ะจริงๆนี่ไม่ต้องลงทุน
แม่เข้าใจคำว่าตลาดเล็กไหมตลาดมันยังไม่บูมแล้วเราเข้าไปก่อน
ถ้าตลาดมันบูมเมื่อไหร่นะ
อ๋อผมรู้แล้ว
อะไร
อากาศบริสุทธิ์
เออทำไมพ่อเป็นคนที่แบบมีวิทัศนวิสัยดี
รู้ล่วงหน้า
ไม่งั้นเขาได้อยู่ในวงการนี้มาได้อะ
เดี๋ยวช่วยหน่อย เดี๋ยวช่วยวิเคราะห์หน่อยว่าเอออากาศตรงนี้มันเป็นแบบ
เดี๋ยว
บริสุทธิ์ไหม
มาฝั่ง
ไม่งั้นจะเป็นพ่อมึงได้
เออมาจากสวิตเซอร์แลนด์มาจากนอร์เวย์
เออ
โซนแอฟริกา
เอางี้เอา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 ง่ายๆ
มึงเอาให้ชัดๆเนี่ยมันคืออากาศบริสุทธิ์แต่มึงไปซื้อมาหรือว่ามึงใส่เข้าไปให้
อ่า ไม่ก็ก็ให้เดี๋ยวให้พ่อพิสูจน์ไงพอพ่อพิสูจน์ปุ๊บทีเนี้ยยิ้มก็สั่งนำเข้าสั่งผลิตเลย
ผลิต
เคยไว้ใจพวกมันน่ะ
กับพี่หน่องเนี่ยร่วมหุ้นกันสามคน
เคยไว้ใจพวกมันน่ะมันเอากลิ่นตดใส่เข้าไปหรือเปล่า
บ้าเลยใครคนบ้าและตดใส่โหล
ไอ้เย้
คนบ้าและตดใส่โหลพ่อ
ไอ้เย้ม
พวกเนี้ยกูไม่ค่อยไว้ใจ
กูกูเป็นพ่อมึงอะพ่ออะเป็นพ่อของเองยอม
เนี่ยอากาศบริสุทธิ์
ใช่
เสียสละ
ไม่ได
มันจะไม่หนึ่งในโลก
้ ยิ้ม
พ่อฟัง
พ่อก็ยอมให้เองเพราะว่าพ่อรักเอง
พ่อพ่อฟังผมนี่ พ่อฟังผมนี่
เออ
มึงอย่าเสือก
เมื่อกี้
ไป
เมื่อกี้เนี้ย
อ่ะ มึง
จริง
มึงออกไปหากู
เอ้าไม่ช่วย
เย็บอ้าวดู
เนี่ยกูได้กลิ่นอะไรก็ไม่เหม็นแล้วล่ะ
ไม่มีกลิ่นเหม็นที่ไหน
เย็บ เย็บ ชีวิตนี้พ่อก็ไม่มีอะไรจะให้ใครมากค่ะยิ้มคนเดียวเพราะฉะนั้นนะอันนี้ถ้ามีหนึ่งในโลกพ่อก็ต้องให้เองเพราะว่า
ไม่ใช่เนี่ยเดี๋ยวจะ
ไม่เป็นไรพ่อ
พ่อไม่เคย
นานนะ
มันมีสอง
รักใครเท่ายิ้ม
โอ้โห มันมีแค่สองอันในโลกในประเทศเนี่ย
เอ อมันก็จะเป็นพ่อมึงได้ยังไง
แล้วจะ ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวยิ้มยิ้มไม่หมายถึงว่ายิ้มจะนำเข้ามาแล้วยิ้มดมคนเดียวยิ้มโอเคคนอื่นไม่โอเคล่ะ
ไหม
ถ้ายิ้มโอเคอ่ะ
งั้นเอางี้พ่อให้แม่แล้วแม่ให้พ่อ
ไม่ได้ไม่ได้
แลกกัน
พ่อเขาเคยบอกว่าเขารักลูกมากกว่าเมีย
น้อง
เออ
พ่อเป็นโรคพ่อเป็นโรคหัวใจพ่อเป็นโรคหัวใจ
ใช่
ยิ้มหัวใจกำเริบว่ะยิ้มหัวใจกำเริบ
<laughs>
พ่อเป็นลมเป็นลมเลย
พ่อไปรอ
พ่อบอกว่าเป็นลม
แล้ว
ออกซิเจนออกซิเจนแล้ว ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก
เป็นไงพ่อ พ่ออย่าหลอกแม่สิ
พอจะทำ พอจะทำขายได้ไหม
ออกซิเจนโอ้ยแม่เป็นลม แม่เป็นลมโอ้ยช่วยด้วย ออกซิเจน
ติดแขน
แขนไม่เอา
ติดแขน ติดแขน
พ่อพ่อช็อตไปแล้ว
พอช็อตเลย
เฮ้ย ขวดเปล่าเปล่า พ่อเป็นไงมันรถรถมันมันเป็นไง
พอพอจะขายได้ไหม
ได้ครับ
พอจะได้ไหม
เนี่ยมามึงดมคนเดียวเหอะไปไปไป
อืม พอได้ไหม
บอ
ไปไปไปเหอะมันกินหนีไป
เดี๋ยวว่าดมปุ๊บตาสว่างเลย
ฮะ ใครไปใครมาเนี่ย
นั่นเลย
อ้าว
ขับรถออกมาไป
สรุปกูดมเนี่ย
เออ
ไอ้เยิ้มเอาไปเก็บได้แล้ว
จะจะทำขายได้ไหม
พอได้ไหมพอได้ไหม
ผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยตัวท็อปเลยนะ
ก็คงจะขายดีแหละ
ยาย
ใน eBay อ่ะ
เออจะขาย
เออ
eBay เลย
เราไปลองดูดิเวลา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 มึงให้เขาพิสูจน์มึงก็เอา
อ่า มันเหมือนมันเหมือนเรื่องโมลามโนราพระอบเนี่ยฮะเปิดระหว่างทาง
เออ เออใช่
พอเปิดปุ๊บนี่เป็นไง
ใช่
เป็นไงขึ้นหัว
สุดยอดอ่ะ
เป็นยังไง
เป็นยังไง
กับพระอบโมลา บอกแล้วอย่าเปิดระหว่างทางพระท่านอาจารย์ฤาษีได้บอกไว้แล้วว่าเนี่ยต้องไปถึงพระราชวังก่อนค่อยเปิดได้ นี่แอบเปิดระหว่างทางเรียบร้อย เดี๋ยวให้ระหว่างเดินทาง
เฮ้ยไอ้เย็บ
ระหว่างเดินทาง
ไอ้แบบเดี๋ยวเหม็นหลาน
ไปเอามันเหม็นไอ้รถ
เย็บพอแล้วเดี๋ยวเหม็นหลาน
ไป
ไอ้เย็บ เชื่อดิ
จะอ้วกเลยโอ้ยเจอกันใหม่
เจอกันใหม่
อี พี หน้านะคะ ใครชอบเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe
อ๋อไม่ใช่กินตดแล้ว
กินปากอ่ะ
กิน
กดไลค์กดแชร์กด subscribe มาด้วยนะคะ บ๊ายบาย อย่าดูตอนกินข้าวนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ